วันนี้ก็มาพบกับช่องคูเนสอนคอมนะครับ แต่วันนี้จะไม่มาสอนอะไรนะครับ ผมจะมารีวิว sound card ที่ผมใช้อยู่นะครับ ในตัวนี้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ก็หลักร้อยอะครับ ไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาให้ดูนะครับ ว่าเราจะซื้อตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิป ผมจะขอเกริ่นก่อนนะครับว่า sound card เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเสียบ เสียบตรงๆกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ผ่าน sound card นะครับ เสียงก็จะได้ระดับประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบเสียง อาอาจจะเป็นไมโครโฟน เสียบลำโพง เสียบอะไร ตรง sound card ตรงนี้ในฟังก์ชันในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆ เพิ่มเข้าไป อาจจะเพิ่มเสียง เอ่อ เสียงทุ้ม เสียงแหลม เสียงต่างๆ การตัดเสียงหรือต่างๆ หรือเป็นการ boost ไมค์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผ่าน sound card ตรงนี้ก็สามารถที่จะ boost เพิ่มมากขึ้น นอกจากที่เราปรับสุดแล้วในคอมนะครับ ถ้าเกิดว่าไมค์ใครยังไม่ดัง หรือเวลาเราปรับ boost จากในคอมบางทีไมค์มันจะหอนหรือว่าเสียงอาจจะแตกพลาดเนี่ย เรามาปรับในตัว sound card เนี่ยมันจะละเอียดกว่านะครับผม แล้วก็ sound card หน้าที่หลักก็คือมันจะทำให้เนื้อเสียงของเรานะครับ ที่เวลา output ออกมาเนี่ย เนื้อเสียงมีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าธรรมดาถ้าเกิดใครไม่มีแล้วสามารถใช้งานได้ปกติ หรือพอใจกับเสียงแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณราคาที่ถูกมาก เราลองดูลองดูคลิปวิดีโอของผมก็ได้ แล้วลองตัดสินใจดูว่าเราควรจะซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม ไปเลยครับสำหรับที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับ ก็เป็น sound card ที่ผมใช้อยู่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ จะรูปร่างแบบนี้ครับ ตัวเป็นตัวโลหะนะครับ เนื้อเป็นโลหะไม่ใช่พลาสติกนะครับ แต่ตัวปุ่มก็จะเป็นพลาสติกปกตินะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคานะครับว่าตัวนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูราคานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผมสั่งซื้อใน Shopee เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเองนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ เราสามารถไป search หาซื้อได้นะครับ ชื่อว่าเราลอง search ว่า v แปด Audio ยู เอส บี Headset นะครับ ตรงนี้ก็ search คำว่า v แปด ก็น่าจะขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ครับผม นะครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำตัว sound card นะครับที่ผมใช้นะครับ สำหรับความพิเศษของตัวนี้นะครับ ในราคา สามร้อย สามร้อยกว่าบาทอ่ะง่ายๆอย่างนี้เนาะมันไม่ได้มีราคามากมายเลย แต่ว่า sound card นะครับทำไมถึงต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เราเกิดว่าเราใช้ sound card นะครับ แม้กระทั่งจะเป็นตัวนี้ตัวร้อยกว่าบาทตัวอะไรเสียงมันจะทำให้เนื้อเสียง มี volume มากขึ้นนะครับ นะครับ จากเสียงที่แบนๆแห้งๆถ้าเกิดเราเสียบธรรมดานะครับ แห้งๆเนี่ย มันก็อาจจะแบบ เอ่อมันไม่ได้มีน้ำหนักนะครับพูดง่ายๆอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ในส่วนแรกนะครับลองสังเกตนะครับ เป็นส่วนของ mix นะครับ ตรงนี้คือ ผมเสียบเนี่ยครับ หูเอ่อไมโครโฟน ไมโครโฟนจะเป็นไมโครโฟนแบบ สามจุดห้า นะครับ ตรงนี้จะทำหน้าที่ boost เสียงนะครับ เหมือนเราตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะครับว่าอ่าให้ไมโครโฟนเรา มีความดังเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็ตัวเป็นตัวช่วย boost เสียงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราปรับตั้งในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันสุดละสุดแค่นั้นละ ตัวนี้จะเพิ่มในการดูดเสียงของไมโครโฟน ให้มากขึ้นไปอีกนะครับนะครับเนี่ยผมเปิดสุดเลย เพราะว่าผมใช้เวลาเรานั่งอัดเสียงเนี่ย ผมพูดในระยะที่มันไกลจากไมโครโฟน ผมเลยต้องตั้งดูดเสียงให้มากที่สุด นะครับผม ก็อยู่ที่คอมของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไมโครโฟนอยู่ใกล้ปาก เราพูดใกล้ใกล้ไมโครโฟนเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะปรับลดลงมาตามเราลองต้องเช็คครับ เวลาเราอัดเนี่ยเราต้องเช็คว่าเสียงเราได้ขนาดไหน นะครับด้านเป็นส่วนของด้านขวานะครับ เป็นส่วนของมอนิเตอร์ นะครับ ที่นี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อรุ่น v8 นะครับ บางตัวก็จะเป็น Echo นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ราคาใกล้เคียงกันหมดนะครับ อยู่ที่ว่าโรงงานที่ไหนบริษัทไหนเอาไปผลิตนะครับ แต่จะเป็นรุ่น v8 ของผมจะเป็น v8 Plus นะครับ นะครับ ด้านขวานะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเนี่ยครับ แล้วก็กดค้าง จนขึ้นไฟขึ้นมาก็คือเปิดนะครับ แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้ นะครับ ต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เพื่อที่จะเอาเพลงจากในโทรศัพท์มาต่อกับตัวนี้นะครับ เปิดเพลงในโทรศัพท์ก็มาดังในนี้ได้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ เพลงมาทำการ stream มาทำการ live สด แล้วก็ต่อบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ และตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถใช้งานได้ก็ ผมยังไม่เคยลองนะครับ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง นะครับ ไม่เคยลองจนหมดเลยคือก็เสียบตลอด นะครับ เพราะว่าเวลาเราต่อกับคอมเนี่ย ผมใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะต่อสายตัวนี้อยู่แล้ว มันก็จะชาร์จเข้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ หัวต่อเข้าจะเป็นหัวไมโคร ยู เอส บี นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอ่อเดี๋ยวผมอธิบายให้หมดก่อนเนาะจากจากปุ่มควบคุมของมันเนี่ยครับ ตัวนี้ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Treble นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงเสียงแหลมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวหมุนเบสก็คือเสียงทุ้มของเรานะครับ นี้ก็ปรับได้ให้เสียงทุ้มขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เรา นะครับ ตรง record ก็คือนะครับ จะเป็นส่วนของ ปรับ ความหนักของเสียง ความหนักแน่นของเสียงนะครับ ผมก็จะปรับไว้สุด แต่ว่าถามว่าเห็นผลมากไหมในราคาสามร้อยกว่าบาทก็เห็นผลนิดนึงครับ ไม่ได้ว่าเหมือน sound card ตัว สองพัน สามพัน ตัวละหมื่นเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ส่วนนี้นะครับ Accompany นะครับ ตัวนี้ อ่าไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมเนาะตัวนี้จะเป็นส่วนของถ้าเกิดสมมุติว่าเราต่อเสียงเข้าตัว sound card ตัวนี้นะครับ เสียงเพลงเข้ามา ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ความดังของเสียง นะครับผม แล้วตัว reverse นะครับ ก็จะเป็นตัว Echo นะครับ Echo ของเสียงอ่านะครับ แล้วตัวมอนิเตอร์นี้นะครับ จะไม่เกี่ยวกับการปรับเสียง ของในคอมพิวเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ตัวนี้ด้านขวาตัวหมุนใหญ่ด้านขวาเนี่ยครับ จะไม่เกี่ยวกับการเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงในคอมพิวเตอร์นะครับ คือมันเป็นการเพิ่มลดเสียงมอนิเตอร์คือมอนิเตอร์ที่ต่อสาย จากตัวนี้จาก sound card ตัวนี้นะครับ เป็นการเพิ่มลดเสียง นะครับ เดี๋ยวเราก็จบไปแล้วเนาะสำหรับด้านบนนะครับ ด้านบนที่เป็นตัวหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้านล่างที่เป็นตัวปุ่มต่อนะครับผม นะครับสำหรับตัวปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมเอาหาอะไรชี้เนาะจะดูง่ายๆหน่อย ตัวปุ่มนะครับ ตัวนี้ Auto Tune นะครับ เดี๋ยวเราลองกดไปเลย
G major.
มันก็จะขึ้นเป็นโทนเสียงเสียง มันจะไล่นะครับ มีคีย์ G คีย์ C คีย์ D คีย์ B นะครับ จะปรับโทนเสียงของเราเห็นไหมครับ โทนเสียงก็จะเปลี่ยนไป
Shape G major.
อันนี้ G major นะครับ ลองกดคีย์หนึ่ง
A major.
อ่า ไม่แน่ใจว่ามันเสียงอะไรเหมือนกันครับ แต่มันคือเป็นการปรับโทนเสียงนะครับ ตัวนี้ Auto Tune นะครับ นะครับ เวลาเราปิดกดค้าง อ่ะ นี่ครับ ไฟดับก็คือปิดแล้ว ต่อไปนะครับเป็น pitch นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ จะเป็นไง
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับ เสียงผมก็จะเปลี่ยนไป นะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับ live สดได้เพื่อเรียกเสียงฮาได้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเสียงดูกด
ทีนึง ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เสียงผมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เสียงอ้า มันฟังดูตลกไหมเนาะฮ่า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 เนี่ยครับอ่าลองกดอีกทีนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
อ่ะฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับ เสียงเป็นแบบเสียงบี้บี้เนาะแบนๆนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดนะครับ
ต่อมานะครับเป็นส่วนของ shock wave shock wave ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ เสียงจะเป็นยังไง ฮัลโหลครับ เสียงมันจะใกล้เคียงกับเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็คือว่าก็มีไว้ดีกว่าไม่มีแล้วกันตรงนี้ ผมก็ลองแล้วว่าเสียงมันก็ มันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อ่ะแล้วก็ปิดไป นะครับ เอ็ม ซี นะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ ฮัลโหลครับ เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้ นะครับ เอ็ม ซี เสียงมันจะออกแบบดู นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ออกดูดีขึ้นนิดนึง นะครับผม อ่ะ กดไป ปิดไป นะครับ Silent Silent ตรงนี้จะเป็นเอ่อในโหมดของ เหมือนกับการเก็บเสียงนะครับ เสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ ในส่วนของ Silent ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บเสียงด้านนอกนะครับ อย่างเมื่อกี้มีเสียงหมาเห่าเนาะ อันนี้เสียงหมาเห่าก็จะหายไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ส่วนของเมนู Dodge นะครับ Dodge ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นเหมือนการ หลบเสียง หลบเสียงสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ มือถือของผมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มือถือผมต่อ ต่อบลูทูธไปแล้วนะครับ ให้ดูนะครับบลูทูธตัวนี้นะครับ เป็นชื่อ ก็จะเป็นชื่อแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นชื่อ จีนอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ เป็นชื่อจีนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลง นะครับ เปิดเพลงนี้ อ่ะ ก็เป็นเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มนะครับ ที่ผมบอกตรงนี้นะครับ บอกไปตอนแรกนะครับ Accompany ก็ทำการเพิ่มลดเสียงได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อ่า เพิ่มลดเสียงได้นะครับ ปรับลงมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม Dodge นะครับ ฮัลโหลครับ เห็นไหมครับ เสียงเพลงที่เราทำการเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเสียงเบาลง นะครับ ตรงนี้ก็เซฟไว้สำหรับ อ่า ไปทำงานแบบเป็นว่า สมมุติว่า ดีเจ นะครับ เปิดเพลง ตรงนี้ก็จะเสียงเบาลงได้ จากเสียงที่เข้ามา อ่ะนะครับ เดี๋ยวทดลองดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาฟังเพลง ฟังเพลงอะไรกันดีนะครับ เพลงเนี่ยครับ ตามใจดีเจนะครับ เปิดเพลงอะไร นะครับ เสียงเห็นไหมครับ เสียงก็ดังขึ้นมานะครับ วันนี้สบายดีกันบ้างไหมครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี้นะครับ ผมลองปิดไป พอปิดไปก็เหมือนเดิมครับ เสียงเพลงกับเสียงร้องก็จะไม่มีการปรับใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของ sound card ผมปิดเพลงก่อนนะครับ อ่ะนะครับ จบไปแล้วสำหรับปุ่มแดงด้านบนนะครับ ที่ผมได้บอกไปก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นส่วนของเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เอฟเฟกต์เสียงทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง จะเป็นเสียงประกอบอย่างเช่นเสียงดนตรีเสียงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะกดให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์เสียงอื้ออย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูนะครับ อันที่สอง อ่าอันนี้เป็นเสียงยิงปืนนะครับนี่ อ่านะครับ อันที่สาม เสียงต่อยนะครับอ่าทำเอฟเฟกต์ได้นะครับเวลาเราไปทำ live สดนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงดนตรี ครับดูเสียงต่อไปเลย อ่ะเสียงเป็นเสียงเพลง อันนี้เสียงหมานะครับหมาเหมือนโดนรถทับนะครับอันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เสียงหัวเราะนะครับเสียงหัวเราะ เสียงตบมือครับ อันนี้เสียงจูบนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสไตล์แบบว่าเสียงของประเทศจีนที่เขาทำนะครับอันนี้ อ่าเสียงอีกา นะครับต่อมา เสียงหัวเราะนะครับหัวเราะแปลกๆนิดนึง อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงเพลงนะครับ นะครับใช้ในการ live สด ผมว่าก็โอเคนะครับก็เป็นฟังก์ชันส่วนหนึ่งที่มันมากับหูฟังก็ถือว่าราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ย ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ทำให้เสียง ก็เสียงดีขึ้นนะครับสามารถปรับได้หลากหลายเสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงอะไรเงี้ยครับสามารถปรับได้มีฟังก์ชันต่างๆไว้เล่นนะครับคีย์ C คีย์อะไรเราก็ลองปรับดูนะครับเนี่ยก็ลองปรับดู
Major.
นะครับผมเสียงผมก็จะออกเป็นแบบประมาณนี้นะครับ
Major.
อ่ะเห็นไหมครับเสียงก็ ผมว่ามันก็ใช้ปรับโทนเสียงได้นะครับโทนเสียงของเราครับผมจะกดประมาณนี้อ่ะครับ เสียงก็โอเคขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อมานะครับไปดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับสำหรับ sound card ตัวนี้จะมีพอร์ตอะไรให้เราบ้าง นะครับในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของเรื่อง พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับในตัว sound card ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ นะครับมาดูในช่องแรกนะครับเป็นช่อง phone สองเห็นไหมครับ ช่อง phone สองอันนี้คือช่องอะไรช่องที่ไว้สำหรับต่อมือถือนะครับ ต่อมือถือตรงนี้จะเป็นรูเสียบไมโคร ยู เอส บี นะครับ นะครับเขาจะแถมสายให้เรามากับกล่องนะครับตรงนี้จะเสียบกับช่องไมโคร ยู เอส บี ช่องนี้แล้วปลายสายนะครับอีกด้านจะเป็นเอ่อแจ็ค สามจุดห้า ก็คือแจ็คหูฟังของเราที่ใช้ปกตินะครับ นะครับเป็นแจ็คแบบนี้ครับอ่าให้ดูนะครับนี่เป็นแจ็คแบบนี้แหละครับ ที่แถมมากับกล่องก็จะเป็นแจ็คตรงนี้เลยอ่ะโฟกัสนิดนึงนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเสียบกับมือถือได้เลยสามารถเสียบกับมือถือใช้ในการอัดเสียง นะครับอัดเสียงได้นะครับอันนี้ถอดก่อนเนาะให้ดูง่ายๆนะครับใช้ในการอัดเสียงได้นะครับต่อได้สองอันเลย phone สองและ phone หนึ่งนะครับ แล้วช่องต่อไปครับเป็นช่อง aux in aux in ก็คือ ถ้าเราต้องการ ตรงนี้ก็สามารถนะครับเป็นหัวเหมือนกันเลยครับ micro ยู เอส บี ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับสามารถไปต่อโทรศัพท์และเราเปิดเสียง เปิดเสียงเพื่อที่จะเอาเสียงเพลงเข้าตรงนี้ได้ นะครับ แต่ตัวนี้มันมีบลูทูธนะครับตรงนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ นะครับนอกจากว่าเราไปจิ้มกับ เอ่อเครื่อง เครื่องเล่นเพลงอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้ นะครับหรือจะไปจิ้มกับคอมก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาเสียงเข้า sound card ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำการ live สดต่างๆนะครับก็สามารถทำได้มันความสามารถมันค่อนข้างหลากหลายครับ นะครับผมแล้วก็ นะครับช่องต่อไปเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับช่องนี้จะเป็นช่องเสียบหัวจะเป็นไมโคร ยู เอส บี อันนี้เหมือนกันผมจะไม่ถอยดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเสียบกับ โน้ตบุ๊กผมอยู่ นะครับเป็นหัวแบบนี้เลยไมโคร ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งเป็น เอ่อ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็เสียบกับคอมปกตินะครับสังเกตนะครับสายตรงนี้ ผมจะใช้สายที่ไม่ใช่แถมมานะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่า เฮ้ยมันเสียหรือเปล่าเนี่ยมันไม่สามารถ เอ่อเสียบกับคอมได้นะครับมันไม่เด้ง นะครับไม่เด้งตัวนี้ไม่เด้งมาขึ้นเป็น sound card ในโน้ตบุ๊กนะครับผมก็นึกว่ามันเสียตอนแรกผมจะคืนสินค้าแล้วครับ ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับตรงนี้เขาบอกว่าต้องใช้สาย สาย ยู เอส บี สายนอกหรือไม่เรามีสายโทรศัพท์ที่เป็นสายแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ นะครับให้เลือกสายให้ดีนิดนึงนะครับเส้นละร้อยกว่าบาทก็สามารถใช้ได้แล้วอันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับเราอาจจะต้องซื้อสายนี้เพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าสายที่แถมมาผมว่ามันอาจจะเป็นสายที่แบบ ไม่ใช่สายเชื่อมต่อ Data ครับตรงนี้จะเป็นตัว นำเสียงเข้าคอมด้วยนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วมาดูในช่องต่อไปนะครับช่องนี้ก็เป็นช่อง สำหรับเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ headphone ตรงนี้ headphone คือหูฟังอย่างเดียวที่เป็นมีต่อแจ็ค สามจุดห้า คือเสียบหูฟังเดียวนะครับ แล้วมาดูช่องต่อไปนะครับ headset headset ในที่นี้ก็คือ หูฟังที่มีไมโครโฟนในตัวที่มีหูฟังครอบหูนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนติดปาก ก็สามารถมาต่อตรงนี้ได้นะครับ นะครับในส่วนต่อไปตรงนี้จะเป็นรูแจ็ค สามจุดห้า เหมือนกันครับตรงนี้ผมมาต่อไมโครโฟนอยู่ที่ผมใช้นะครับตัวนี้ ไมโครโฟนผมก็ซื้อมาราคาถูกไม่แพงเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ทำไมถึงต้องใช้กับตัวนี้นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งตัว power นะครับต้องใช้ถ้าเราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้เราจะต้องใช้ตัว power นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรา สามจุดห้า ไปต่อตรงกับโน้ตบุ๊กเสียงจะเบา นะครับมันต้องมีการเพิ่มไฟเลี้ยงเข้าไป นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับช่องสุดท้ายนะครับ Dynamic Mic นะครับตัวนี้เป็นเอ่อเป็นตัวเสียบไมโครโฟนแบบหัวใหญ่ครับ นะครับเรียกว่าแจ็คเอ่อรู้สึกว่าแจ็ค ที เอฟ อาร์ หรือเปล่าไม่ได้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดพลาดก็ ถ้าผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เป็นหัวแจ็คแบบเก่าๆครับหัวใหญ่ๆสามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับผมก็เนี่ยครับจะให้ดูด้านข้าง นะครับก็เป็นแบบนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ครับก็ก็ในราคาสามร้อยกว่าบาทผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับ ที่เรานำมาใช้งานนะครับ แต่เรื่องเสียงต่างๆแต่งเนี่ยผมไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าพอเวลาเราเอาไมโครโฟนมาเสียบตัวนี้มันเสียงมันดีขึ้น นะครับ ในงบสามร้อยกว่าบาทผมก็ว่ามันโอเคนะครับ นะครับ นะครับ ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับ ในเรื่องวันนี้ที่ผมมารีวิว ก็เป็นการรีวิวอุปกรณ์ชิ้นที่สองแล้วเนาะแต่ผมก็ตัวนี้ผมก็ซื้อมา สักระยะหนึ่งแล้ว ก็น่าจะเป็นเดือนแล้วครับตัวนี้ ซื้อมาลอง test นะครับ ก็ลองดองดูนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันเสียแล้วเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับ ในปุ่มมอนิเตอร์นะครับ เวลาเราหมุนนะครับ เสียงบางทีอาจจะมีช็อตบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็น สินค้ามันก็ ราคาถูกนะครับ และมาจากจีนด้วยเนี่ย คิว ซี หรืออะไรบางบางอย่างมันก็ไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แต่ว่า ถ้าเราซื้อผ่าน Shopee นะครับ มันก็มีการบริการคืนสินค้าเพื่อเปลี่ยนตัวใหม่ให้เหมือนกันนะครับ แต่ผมลองแล้วโอเคผมรับได้ ผมก็ไม่เปลี่ยนราคานี้ เพราะมันจะต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนสินค้าและส่งสินค้ามาอีกหลายวันนะครับ ผมก็โอเครับได้กับมันก็ใช้ต่อไป นะครับ ในราคาที่ไม่แพงเลย นะครับ แล้วมันก็ทำให้เสียงธรรมดา ใน sound card ตัวนี้นะครับ เสียงธรรมดาออกมาเสียงให้ดูดีขึ้น นะครับผม เสียงจากแห้งๆเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้น้ำเสียงเนื้อเสียงมีมากขึ้นนะครับ นะครับ จากคนที่เสียงไม่ดีอย่างผมเนี่ยเสียงไม่ได้ดีอะไรเลย นะครับ ออกมาเสียงก็ยังไม่ดีอยู่ นะครับ แต่มันก็อาจจะมีคุณภาพ ของเสียงเนี่ยมากยิ่งขึ้นผมลองเทียบแล้วครับ จากการไม่ใช้และใช้นะครับ เสียงมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ดีกว่า เพราะเสียงผมไม่ดีมากอะไร นะครับ อ่า ในราคาที่ถูกอย่างนี้แล้วผมก็พบปัญหาที่ต้องเปลี่ยนสายนะครับ อันนี้เปลี่ยนสายตอนแรกไม่คิดว่ามันจะใช้ได้แล้ว ไม่คิดว่าเออมันจะเสียบกับคอมแล้วจะติดนะครับ ผมลองไปหาเจอกระทู้หนึ่งว่ามันต้องเปลี่ยนสายเป็นสาย ไมโคร ยู เอส บี ของ อาจจะเป็นสาย Data ของโทรศัพท์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ก็ถ้าเกิดว่าผมพูด ผิด ตรงไหนหรืออะไรก็ผมก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นการรีวิว sound card ตัวแรกเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วเราใช้คอมพิวเตอร์ในพื้นฐานเนี่ย ผมก็แค่ใส่หูฟัง ไม่เคยคิดว่าจะใช้ไมโครโฟนมานะครับ แต่วันนี้คือเรามาทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์จำเป็นจะต้องต่อไมโครโฟนนะครับ ผมก็ลองศึกษาข้อมูลและลองซื้อมาใช้ดู นะครับ เพื่อจะบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ว่ามันการใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินซื้อเนาะถ้าเกิดว่า การใช้งานของใครไม่ตรงตามที่ผมรีวิวในคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีเสียงปรับเสียงนู่นเสียงนี่ เราก็ซื้อในราคาที่ผมว่าไม่ได้แพงเลย นะครับทำสื่อออกมาให้ดูดีนะครับ ให้เสียงดูดี ให้เสียงดี ผมว่ามันควรจะมีสักตัวหนึ่งนะครับ เก็บไว้ อ่านะครับ แล้วก็สามารถจะบอกนะครับ มันสามารถต่อจาก ตัวนี้เข้ามือถือได้อัดเสียงเข้ามือถือได้ ไม่ต้องใช้คอมก็ได้ นะครับ แต่ปกติแล้วผมจะใช้กับคอม ผมจะต่อแค่นี้นะครับสองเส้นนะครับ ไมโครโฟนกับตัวต่อเข้าคอม นะครับ ส่วนอื่นก็ปรับปกติเลย แล้วผมจะใช้ไมโครโฟนเป็นเอ่อในใช้โน้ตบุ๊กเป็นตัวออกลำโพงนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาลำโพงมาเสียบกับตัวนี้ นะครับ ผมจะเสียบแค่สองสายเนี่ยพอละ อ๋อผมจะขอมาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในเรื่องส่วนของปัญหาการใช้งานนะครับ ที่ผมเจอเวลาเรานำเสียงเข้าโปรแกรม โอ บี เอส ที่ผมทำการสอนเมื่อคลิป ก่อนๆนะครับ ที่สอนการอัดโปรแกรมอัดวิดีโอด้วยโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ย เวลาเสียงที่เข้าไปนะครับ มันจะมีเสียง จี่ เสียงเหมือนเสียงลมของไมค์เวลาพูด เสียงของการ boost ไมค์นะครับ เพราะผมต่อตัว power อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Phantom Power นะครับ สี่สิบแปด วัตต์ นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์จะต้องต่อตัวนั้น นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เสียงดัง และสมบูรณ์ที่สุด เพราะบางคนไม่ใช้ต่อเสียงเบาเบาเลย บางคนเฮ้ยไมค์เสียหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องใช้ตัว power ตัวนั้นนะครับ แต่ power ตัวนั้นก็จะมีข้อเสียในเรื่องของไฟ นะครับ ตัวนั้นก็ราคา สองร้อย สามร้อย นะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเอ่อมันอาจจะเป็นเสียง ทำไว้ไม่ไม่ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ ตรงนี้ผมจะมีปลั๊กอินใน โอ บี เอส เพื่อทำการตัดเสียงตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ไม่ยากอะไร นะครับ ตรงนี้ผมปรับเสียงมาเป็นเดือนเหมือนกัน กว่าจะเสียงเสียงจี่เสียงซ่าเสียงอะไรเนี่ย กว่าจะลดลงไปนะครับ นะครับ ตอนแรกผมไม่ปรับในคอม ปรับในโปรแกรม จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คือเราต้องปรับผ่านตัว sound card เรา นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว boost เสียงขึ้นมานะครับ sound card ตัวนี้ เราต้องปรับผ่านตัวนี้นะครับ และเราไปลบเสียงส่วนเกินในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง นะครับ การทำงานของเสียงผมก็ศึกษาตั้งแต่ศูนย์เหมือนกันนะครับ ใช้ไม่เป็น ไม่เคยไม่เคยทำทางด้านไมโครโฟนมาก่อนเลย ก็ศึกษากันไปนะครับ ก็ใครใครได้ทดลองและซื้อ sound card มาใช้ก็ลองสอบถามได้ พิมพ์สอบถามมาได้เลย ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ นะครับผม อ่านะครับ ยังไงใครชอบ คลิปนี้ใครชอบวิดีโอตัวนี้นะครับวิดีโอสินรีวิวสินค้าอันนี้ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์และก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าถ้าเกิดอยากให้มารีวิวอะไร ผมก็จะมีอุปกรณ์อีกที่จะใช้ในการ stream ในการอัดวิดีโออีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จะมารีวิว จะมี Capture Card มีต่างๆ ก็จะเอามารีวิวในครั้งต่อไปนะครับ ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ได้ครับ อยากให้รีวิวอะไร ผมจะหามารีวิวให้นะครับผม และอยากให้สอนอะไรก็มาพิมพ์ในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ มาคอมเมนต์เลย อยากให้สอนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะนะครับผมก็ผมก็จะหาข้อมูลมาสอนให้ ถ้าเกิดบางเนื้อหาที่ผมไม่ได้รู้นะครับ ผมจะศึกษามาให้ แล้วบางเนื้อหาที่ผมพอรู้ผมก็จะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลานะครับผมครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ